ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคทีนี้มาพูดถึงเรื่องของความสำเร็จโอ้ห้าปีกับนครนนท์ ไม่ว่าจะรายการอะไรก็ตามเนี่ยพี่ถามจริงเหอะมีรายการไหนที่ไม่ได้บ้างไหม
เออมี ตอนที่อยู่มสองค่ะที่แบบเสียแชมป์ครั้งแรกเลยค่ะ
รายการอะไรฮะ
เป็นเอสโคล่าค่ะ
อืมเอสโคล่า
แล้วตอนนั้นยังเล่นไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเป็นนะคะแบบ ก็เล่นได้ค่ะแต่ว่า basic เรายังไม่ได้แน่นแบบ under บอลถูกบ้างไม่ถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังตีแบบไม่ไม่ได้แรงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วไม่เป็นไรอาจจะอาจจะอาจจะคือใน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 หนึ่งปฏิทินเนี่ยอาจจะไม่ได้แชมป์ครบทุกรายการที่แข่งก็จริงแต่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่มสองถึงมห้าเนี่ย ได้แชมป์ครบทุกรายการไหมไม่ต้องรุ่นนะเอาแบบสมมติเอสโคล่าเคยได้สักอันหนึ่งก็โอเคไฟฟ้าเคยได้สักอันหนึ่งก็โอเคได้ครบทุกอันไหม
ครบทุกอันค่ะ
เออ <laughs> ก็ก็แสดงว่าที่ที่หลุดไปเนี่ยอาจจะแค่หลุดในบางรุ่นแล้วก็บางปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแต่ก็ไม่เยอะมากนี่ใช่ไหมเพราะว่านครนนท์นี่พี่เปิดมาดูกี่ปีจริงพี่เนี่ยดูวอลเลย์ช้านะพี่มาดูเพิ่งมาดูเมื่อสักสองสามปีที่แล้วนี่เองเออแบบบางทีดูใน YouTube อะไรก็เห็นนครนนท์ก็ถือว่าเข้าชิงเกือบเกือบทุกรายการถ้าเป็นกีฬาของของวอลเลย์บอลทีมหญิง
ใช่ค่ะ
อืม อืมได้แชมป์เกือบครบทุกรายการเลยว่างั้นเอ้ยไม่ใช่เกือบครบครบด้วยเออใช่ไหมฮะถ้าตาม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 ศักดิ์ของของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนัก
ใช่ค่ะ
นักเรียนหญิงเนี่ย รายการวอลเลย์บอลของประจำปีเนี่ย รายการไหนที่ที่เขามองว่าเป็นรายการที่เอ่อดูศักดิ์มีความยิ่งใหญ่ในการได้แชมป์มากที่สุดนี่คือรายการอะไร
ก็จะเป็นแบบรายการที่แบบชิงถ้วยพระราชทานอะไรแบบ แบบซีเล็กที่แบบชิงถ้วยพระราชทานที่แบบเราได้แชมป์ติดต่อกันมาอะไรแบบ
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ที่แบบใหญ่ๆเลยนะคะ
ครับผมอืมโอ้ยอย่างน้องน้องหยกนี่ถือว่าอาจจะมีบางปีที่ ที่ถือว่า ได้เล่นน้อยไหมเพราะว่าอาจจะอยู่ในช่วงที่โควิดบุกด้วยไหม มีไหม
ใช่ค่ะ
เออเออ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมครับมีมีช่วงเว้นการแข่งขันไปก็ถือว่าพอสมควรเหมือนกันไหม ใช่ไหมปีนี้
ใช่ค่ะช่วงมสี่
เออใช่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 
คือแทบไม่ได้เล่นเลยค่ะ
อืมอืมอืมช่วงที่โควิดระบาดหนักๆใช่ไหมเพราะมันมีอยู่ปีนึงอะที่ที่ต้องเลื่อนต้องยกเลิกไปกันเยอะมากเออเออเอออ่ะน้อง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 หยกคิดว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ่อความความสำเร็จของของตัวเราเองที่ที่มาได้แชมป์มากมายกับกับโรงเรียนเนี้ยแล้วก็ความสำเร็จของของกีฬาชนิดนี้ของผู้หญิง ที่ ได้แชมป์กันมาสร้างความยิ่งใหญ่สร้างตำนานกันมาต่อเนื่องหลายปีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร
เออจาก ที่เรามีระเบียบกันด้วยค่ะแบบเราอยู่ในกฎกันได้
อืม
และแบบ ด้วยที่เราอยู่ด้วยกันเป็นพี่น้องแบบ
อืม
เวลาเราเล่นเราเล่นแบบ สามัคคีกันค่ะแล้วแบบ
อืม
การฝึกซ้อมเราก็แบบค่อนข้างที่เข้มข้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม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 ก็คือความสัมพันธ์ ภายในทีมความสัมพันธ์
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของตัว นักกีฬา มีความสำคัญใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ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  ถามตรงๆเลยโค้ชเอ็มตอนตอนพี่ก็เห็นแต่ตอนที่เขาเอ่อ acting อยู่ในสนามพี่ไม่เคยเห็นตอนเขาซ้อมดุไหมพี่เอ็มตอนซ้อม
ไม่นะคะตอนซ้อมก็แบบก็เล่นกันได้อะไรปกติค่ะ
อืม อืมอืม
ไม่ได้แบบน่ากลัวเลยค่ะคุณ เขาจะน่ากลัวแค่เวลาแบบเราทำผิดหรืออะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยว
<laughs>
ในสนามเวลาซ้อมก็น่ารักค่ะคุณเอ็ม
<laughs> มีวิธีการฝึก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 ซ้อมแล้วก็ปลูกฝังแนวทางการเล่นวอลเลย์บอลให้น้องๆยังไงสำหรับทางพี่เอ็ม
เออแค่แบบสมมุติหนูตัวเล็กใช่ไหมคะครูเอ็มก็จะบอกกับหนูตลอดว่าเราตัวเล็กเราอยากเก่งเราต้องทำให้เยอะกว่าคนอื่นแบบขยันซ้อม อย่าขี้เกียจอะไรแบบนี้
อืม
ก็ยกตัวอย่างพี่ๆให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย ให้เราแบบมีแรงผลักดันขึ้นไป
อืม โอ้นี่เหมือนเหมือนพูดคุยในเชิงจิตวิทยาเลยนะเออใช่ป่ะว่าต้องมันก็แน่นอนแหละเรื่องเรื่องพวกนี้ก็อ่ะอย่างหยกเนี่ยถือว่าเล่นหัวเสาใช่ไหมอ่าตอนนี้ความสูงนี่คือเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
อู้ถือว่าเล็กนะเอาจริงๆนะเอาจริงเอาจริงก็ก็ถ้าในประเทศก็อาจจะพอพอเขาเรียกว่าพอถูไถแต่ว่าโอ้ถ้าออกไปเล่นต่างประเทศนี่ถือว่าเล็กเลยนะร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเออหรือว่าถ้าติดทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยไปไปเล่นกับชาติใหญ่ๆในเอเชียเนี่ยก็ถือว่าเล็กนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้รู้ใช่ไหมเออเออเออแล้วเราคิดว่าจุดจุดเด่นของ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 เราคืออะไรไหมว่าเราจะจะตัวตัวไม่ได้สูงมากเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
อาจจะด้วยบอลรับค่ะแบบเรารับบอลเราอาจจะเคลื่อนที่เร็วแบบนี้
อ๋อเอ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 อแล้วยังไงต่อ
บอลตีก็พอสู้ได้นะคะ หนูก็คิดว่าหนูก็ตีแรงนิดนึงอยู่ค่ะ
ตีแรงนิดนึงส่วนที่เหลือเบาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
โจไม่ก็ถือว่าก็ถือว่าไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่เพราะพี่ก็เคยเห็นเห็นเห็นผลงานมามาอยู่บ้างนะครับก็เอ่อเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเบื้องต้นที่ที่บอกมาถึงถึงเคล็ดลับนอกจากพี่เอ็มแล้วมีมีใครอีกที่เป็นทีมงานฝึกสอน
ใช่ค่ะ เออครูด้วงค่ะ
พี่ด้วงกิติเดชอาจวิชัยอืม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 ก็มีอยู่สองคนนะนะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
เออโอ้โห คนเดียวหัวหายสองคน แหมทำด้วยกันแล้วนี่ความสำเร็จมากมายจริงๆนะครับพี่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 มุ้ยถือว่าอยู่ในทีมงานฝึกสอนด้วยไหม
ครูมุ้ยจะเป็นแบบหลังบ้านมากกว่าค่ะ
อ
แบบช่วยดูแล
ื ม
เกี่ยวกับหลังบ้านมากกว่า
อืมอืมก็ช่วยอำนวยความสะดวกว่างั้น อืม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 ทางพี่เอ็มกับพี่ดวงก็
ใช่ค่ะ
อยู่ในสนามหลักเข้าไปเขาคือลงหน้างาน เออเออเออนะครับอืมอืมโอเคอ่ะทีนี้ผลงานของเราก็ถือว่าเล่นไปเล่นมาก็ดีพอที่จะขึ้นไปรับใช้ทีมชาติไทยในระดับเยาวชนรับใช้ทีมชาติไทยในระดับเยาวชนมากี่รายการละ
ใช่ค่ะ
อืม
เอ่อรายการเดียวค่ะชิงแชมป์ที่เม็กซิโก
อูไปเม็กซิโกมาใช่ไหมปีที่แล้วเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้ว
ปีที่แล้วค่ะ
ปีที่แล้วก็คือสองพันยี่สิบสามหรือว่าสองพันห้าร้อยหกสิบหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อไปชิงแชมป์โลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รุ่นอายุไม่เกินกี่ปี
ยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
ยี่สิบเอ็ดปี อุ้ยถือว่าแบกอายุเหมือนกันนะเพราะปีที่แล้วน้องน้องหยกก็เพิ่งจะเท่าไหร่สิบสิบแปดสิบเก้าป่ะ
สิบแปดค่ะ
โอ้ถือว่าแบกอายุตั้งสามปีแล้วนะ เออเออแล้วตอนแรกที่ประกาศชื่อออกมานี่พอรู้ว่ามีชื่อของจันทิมานรทัดนี่รู้สึกไง
ใช่ค่ะ
อืม
ดีใจมากค่ะ
อืม
ร้องไห้ไม่คิดว่าตัวเองจะติด
ร้องไห้เลยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อไม่จริงๆคือที่ผ่านมาเราก็เราก็ถือว่ามีผลงานเรื่อยๆในระดับนักเรียนอย่างเงี้ยเราเราก็เรามีคิดเรื่องนี้ไว้บ้างไหมว่าสักวันหนึ่งว่าฉันฉันอยากจะ อยากจะมีชื่อติดทีมชาติไทยก็ขั้นแรกก็ต้องเป็นระดับเยาวชนก่อนเคยคิดไหม
ใช่ค่ะ คิดค่ะเพราะว่าตัวหนูเองคิดว่าถ้าแบบเราติดเยาวชนแบบเนี้ยการที่เราจะแบบไปต่อมหาลัยแค่เรามีดีกรีแบบเยาวชนทีมชาติมันก็มีแต่
อืม อืม
ทีมที่อยากจะได้เราอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
เหมือนเป็นใบเบิกทางให้เราแบบนี้ค่ะ
อืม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 ก็ ไปเล่นชิงแชมป์โลกที่เมืองเลออนมาใช่ไหม เอออ่านอ่านผิดต้องขออภัยนะอ่านไม่อ่านไม่ถูกเหมือนกันเออเป็นเป็นยังไงบ้างเล่าประสบการณ์ครั้งนั้นให้ให้ฟังนิดนึงกับการไปไปติดทีมชาติไทยชุดระดับเยาวชนมาที่เม็กซิโก
ใช่ค่ะ <laughs> มันเป็นครั้งแรกที่เราเคยติดด้วยค่ะมันก็ตื่นเต้น
อืม
แบบอาจจะเล่นไม่ได้บ้าง
อืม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 มีอาการเรียกว่ามีอาการประหม่า
เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เราได้เล่น
ประหม่าเหมือนกันใช่ไหมเออเออเออ
ใช่ค่ะ แล้วแบบเราไม่เคยเล่นกับคนตัวสูงๆไงคะแต่พอไปเล่นแล้วแบบ
อ่า
มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิด
ยากยากยากกว่าในระดับนักเรียนที่เราเล่นเล่นมาทั้งทั้งประเทศไหมยากกว่าไหม
<laughs> ยาก ยากแบบยากมากเลยค่ะ
เออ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 
แบบเขาสูงก็จริงค่ะแต่ว่าบอลรับบอลอะไรแบบเขาเร็วมากค่ะ
โอ้
เขาแบบ
ก็คือพวกชาติระดับท็อปต่างๆใช่ไหม
ยาก ใช่ค่ะ
เออนี่เป็นระดับแค่ระดับเยาวชนเองนะเออแล้วน้อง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 หยกคิดดูว่าชุดใหญ่จะขนาดไหนใช่ปะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เจอเจออะไรบ้างจำได้ไหมที่ที่เป็นที่เป็นชาติที่เป็น
เจอญี่ปุ่นเจอเม็กซิโก
ถือว่า อ่า อ่า
จำได้สองทีมค่ะ
จำได้สองทีมญี่ปุ่นญี่ปุ่นเด็กเหนียวไหม
เหนียวมากค่ะแบบเขาแบบอึดมากค่ะเขาแบบ
อืม
สุดยอด
เออเออ
เอาเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ
เหรอเออเออเออเพราะที่พูดญี่ปุ่นขึ้นมาเนี่ยจริงๆก็ปิ๊งขึ้นมาเลยเพราะว่าในเมื่อหลายวันก่อนไทย
ค่ะ
พี บี เอส เพิ่งจะไปถ่ายถ่ายเอ่อการ coaching ของพี่เอ็มที่โรงเรียนนครนนท์วิทยาหกมาพี่เอ็มบอกว่ามีเอาสไตล์การฝึกซ้อมสไตล์การเล่นแบบญี่ปุ่นเข้ามาปรับใช้ที่โรงเรียนนครนนท์วิทยาหกเนี่ยใช่ไหมใช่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  ใช่เลยไหมเป๊ะไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าน้องหยกก็ผ่านผ่านการฝึกซ้อมในสไตล์ของญี่ปุ่นที่พี่เอ็มเขาให้สัมภาษณ์ไปแบบนั้นมาแล้วเหมือนกัน
ก็คือแบบ ใช่ค่ะ
เออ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 มันเป็นยังไงลักษณะเฉพาะที่ที่มันเป็นสไตล์การการเล่นแล้วก็การฝึกซ้อมแบบญี่ปุ่นที่เขาพูดเนี่ยมันเป็นยังไงคร่าว
ก็คือเราจะเน้นบอลรับแบบ
ๆอืม
เหนียวรับให้เหนียวตีใครก็ตีได้ใช่ไหมคะแต่ว่าบอลรับแบบเราต้องแบบรับให้เข้าบอลไม่ตกง่ายอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม โอ
แบบไม่ปล่อยบอลทิ้งง่าย
้ ไม่ใช่แสดงว่าการการการซ้อมเกมรับของของของพี่เอ็มแล้วก็โรงเรียนนครนนท์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะแค่ว่าลิเบโร่หรือว่าตัวรับบอลอย่างเดียวที่ต้องซ้อมหนักทุกคนต้องต้องซ้อมเกมรับทุกคนว่างั้นซ้อมหนักทุกคนว่างั้น
ๆใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือทุกคนต้องรับดีค่ะอันดับแรกต้องรับให้ดีค่ะ
อืม อืมเพราะบางบางสถานการณ์คุณก็ต้องมาเล่นเกมรับใช่ไหมล่ะไม่ว่าคุณจะเป็นตัวบุกตัวตัวทำคะแนนก็ตาม
ใช่ค่ะ
ก็คือทุกคนต้องซ้อมการเล่นเกมรับอย่างเข้มข้น ไม่เพียงไม่เพียงแต่เฉพาะตัวที่รับเป็นอาชีพอย่างเดียวว่างั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อูแสดงว่าเหนื่อยมากเลยน้องหยกถ้าอย่างบางคนที่เป็นอย่างน้องหยกที่เป็นตัวตีด้วยอย่างเงี้ยก็ต้องซ้อมทั้งตีทั้งรับเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมแต่ละวัน <laughs> กับกับว่า
มันถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยนะคะแต่ว่ามันก็สนุกค่ะ
เออ มันก็สนุกด้วย
เหนื่อยแบบเหนื่อยแต่สนุกค่ะ
เออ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 อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก็เป็นเป็นเป็นรายการที่เราไปไปไปเล่นในในส่วนของทีมชาติไทยมาอ่ะก็คือรายการรายการนั้นรายการเดียวใช่ไหมจนถึงตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมอืมได้อะไรกลับมากลับมาเยอะไหม
ก
อืม็
ก็ได้ประสบการณ์นะคะแบบว่าเห็นการรับบอลของญี่ปุ่น
อืม อืม
อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับโอ้
การบล็อกการเคลื่อนที่ของแต่ละทีม
อืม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 ก็โอเคก็ถือว่าเป็นการเบิกทางที่ดีจนทำให้เราได้ได้มีโอกาสได้มาเดินต่อแล้วก็ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งเนี้ยที่ที่เรากำลังกำลัง ศึกษาอยู่อืมอ่ะคุยกันมาจนถึงช่วงท้ายๆแล้วพี่ถามเลยว่ามีมีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงคนไหนที่ที่เรารู้สึกชื่นชอบเป็นเป็นพิเศษบ้างไหม
ใช่ค่ะ
เอ่ออาจจะเป็นคนที่เราเอาเป็นแบบอย่างในการเล่นวอลเลย์บอลของเราหรือว่า เราดูคนเนี้ยเขาเล่นในสนามเนี่ยทำไมเราชอบเขาจังเลยมีไหม อืม
มีค่ะพี่ดาว
พี่ดาว
กติกาแก้วพินค่ะ
กติกาก็รุ่นพี่ของหนู
ใช่ค่ะ
รุ่นพี่ของหนูที่ ที่ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งนักกีฬาของนครนนท์ที่ก็ดีที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งได้เหมือนกัน อ่าแม้ว่าตอนนี้พี่ดาวอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่นครนนท์แล้วก็ตามใช่ไหมชอบพี่ดาวตรงไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เออเขาพี่ดาวเขาตัวเล็กแต่ว่าเขาตีบอลหนักเขากระโดดสูงแบบ เขารับบอลดีมากค่ะหนูก็เลยชอบเขาแบบเขาเร็ว
อืม
คือเขา เขาตัวเล็กแต่ว่าเขามีประสิทธิภาพเหมือนคนตัวใหญ่เลยค่ะ
อืมแล้วมีโอกาสได้
หนูก็เลยชอบ
ทักทายได้รู้จักเคยพูดคุยอะไรกันบ้างไหม
เคยค่ะก็เคยซ้อมด้วยกัน
อืม อืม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 โอเคก็เป็นกติกานะต่างชาติมีไหมต่างชาติต่างชาติระดับโลกที่เราชื่นชอบ
ใช่ กาบี้ค่ะ Wow.
กาบี้ กาบี้ของทีมชาติบราซิล
ใช่ค่ะ
อืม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 กาบี้ชอบกาบี้ตรงไหน
เออเขารับบอลดีค่ะแล้วก็ตีหนักเขาเท่ด้วยค่ะ <laughs> เขาใช้เท้าเก่งค่ะ
เหรอ <laughs> ใช้เท้าเก่งก็คือในสถานการณ์ที่มันจำเป็นแล้วก็ฉุกเฉินก็งัดใช้เท้างัดขึ้นมาได้ว่างั้นหนูใช้เท้าได้บ้างไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
<laughs> คือบางทีมันจวนตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเออเอออ๋อโอเคโอเคกาบี้กิมาเลสของของบราซิลแสดงว่าโอลิมปิกที่ผ่านมานี่ก็ต้องได้ได้ดูผลงานบ้างอะสิใช่ไหม
ก็ดูบ้างค่ะบางครั้งก็ไม่ค่อยว่างได้ดู
เออ อืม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 ก็ไว้รอปีนี้ถ้าเกิดว่าปีปีหน้าปีนี้ที่ที่ปีหน้าถ้าเกิดว่าอ่าประเทศไทยได้จัดชิงแชมป์โลกก็อาจจะได้เห็นผลงานกันอีก อืมก็ไปลองไปดูตัวจริงที่สนามดูพี่ดูมาแล้ววันที่
ค่ะ
บราซิลเจอกับไทยใน วี เอ็น แอล
อยากไปดูมากค่ะ
เออ เออเออทั้งกาบี้ทั้งไทซ่าและหลายๆคนจริงๆแฟนชาวไทยนี่ ชื่นชอบนักกีฬาบราซิลประหนึ่งว่าว่าเขานี่แบบผมไม่รู้ว่าน้องหยกต้องต้องไปดูสนามก็คือประกาศชื่อมาแต่ละชื่อนี่คือโหเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดนี่คือดังมากพอๆกับนักกีฬาไทยเลยเหมือนบราซิลเขามีประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สองจริงๆนะแล้วก็ตอนตอนแข่งตอนอะไรเนี่ยคือคนก็เชียร์มากอืมนะครับนักกีฬาเขาก็ดีมากมารยาทดีมากแล้วก็เป็นมิตรมาก นะครับ อืม
ค่ะ
อ่ะโอเคก็น่าน่าจะประมาณนี้เอาอีกนิดนึงเรื่องลีกเรื่องลีกเรื่องลีกเรื่องไทยลีกนะครับก็มีข้อความเขาก็ฝากถามเข้ามาว่าปีนี้ น้องน้องหยกยังลงเล่นในไทยลีกอยู่ใช่ไหมครับอืม
เล่นค่ะยังเล่นเหมือนเดิม
อืม อืมเล่นให้กับทีมไหนฮะ
นครนนท์เหมือนเดิมค่ะเล่นให้สโมสร
ก็ยังอยู่นะ นครนนท์นครนนท์เหมือนเดิมไปก่อนช่วงนี้เออเออก็ถือว่า
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จริงๆก็ดีนะเพราะว่าเราเรียนมาในระดับมปลายแล้วก็ ขึ้นมาในมหาวิทยาลัยแล้วก็มีมหาวิทยาลัยที่อาจจะรองรับแล้วก็ มีทีมลีกที่ที่รองรับแต่ว่าใช่ไหมฮะถูกไหมพี่พูดถูกไหมแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่วางใจอ่ะเราก็ต้อง อ่า active ตัวเองอยู่ตลอดไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราขึ้นมาเรามีทีมเล่น เราก็จะเฉื่อยพี่ว่ามันก็คงไม่ได้มั้งเพราะว่ามันก็มีน้องน้องขึ้นมาทุกปีถูกไหมล่ะ
ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแล้วถ้าเราเราเราโดนน้องแซงอย่างเงี้ยมันก็ ก็อาจจะเหนื่อยเหมือนกันในอนาคตถูกไหม อืมอืมอืมก็ปีนี้อยู่กับนครนนท์อีกปีหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวก็จะเจอกันในในไทยแลนด์ลีกก็วันนี้ที่เราอัดคลิปกันก็คือวันที่ยี่สิบหกโอ้อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนก็ฤดูกาลจะเปิดแล้วน้องหยก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าเดี๋ยวน้องหยกเนี่ยซ้อมในส่วนของ คัดกีฬามหาลัยกับมองเทพเสร็จไปแข่งเสร็จปุ๊บก็ต้องเข้าแคมป์กับทีมลีกละ
ใช่ค่ะ
เออเออเออปฏิทินมันมันมีทั้งปีจริงนะ
ใช่ค่ะ
เอ้า
ใช่ค่ะซ้อมทั้งปีค่ะ
สุดท้ายนะครับอ่าอยากจะ ขอบคุณอะไรใครไหมขอบคุณคนที่เขาสร้างเราขึ้นมาคนที่เขาให้โอกาสเราในที่ไหนก็ตามอ่ะแล้วคนที่เขายังเชื่อมั่นเราทำให้เรายังเดินในเส้นทาง วอลเลย์บอล ต่อเนื่องมาได้จนจนถึงวันนี้ขอบคุณใครไหมเชิญเลยครับ
อ่าต้องขอบคุณครูเอ็มค่ะเพราะว่าครูเอ็มเป็นคนที่สร้างมาให้มี ให้มีหนูทุกวันนี้ค่ะแบบ ทำให้หนูได้ติดทีมชาติทำให้หนูแบบได้มีมหาลัยที่ดีมีแมตช์เล่นมีลีกรองรับค่ะก็ต้องขอบคุณครูเอ็มกับครูด้วงค่ะ
อืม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  กองเชียร์ที่ตามให้กำลังใจเรามาตลอด F ส่ง เอฟ ซี ต่างๆมีอะไรจะคุยกับพวกเขาไหมอืม
อ่าก็อยากให้ติดตามผลงานแล้วฝากเชียร์หนูไปเรื่อยๆนะคะ
อืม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 ก็เดี๋ยวเชื่อว่าคลิปนี้ออกไปเนี่ยเดี๋ยวพี่เอ็มกับพี่ด้วงรวมทั้ง หลายๆคนที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวหนูเนี่ยก็คงจะมีโอกาสได้มาดูเขาก็น่าจะยินดีน่าจะยินดีกับกับน้องน้องน้องหยกที่ที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาจนจนวันเนี้ย จนวันเนี้ยก็ ขึ้นมายืนในในในระดับนี้ได้แล้วก็ในโอกาสต่อไปเนี่ยก็ อาจจะเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วเพราะว่ารุ่นเยาวชนก็คงจะใกล้หมดแล้วมั้งที่จะมีให้ติดเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เออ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 ก็ประตูเส้นประตูบานต่อไปก็ต้อง active ตัวเองขึ้นไปเพื่อที่จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต
ค่ะ
อืมอืมอืมก็ ขอบคุณมากที่ที่มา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 แชร์ประสบการณ์ดีๆให้ให้ให้เราได้ ได้รู้กันในวันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของ นครนนท์เป็นหลักที่ที่เกี่ยวกับการฝึกซ้อมแล้วก็การการใช้ชีวิตตรงนั้นมา ก่อนจะลากันจริงๆมีอะไรอยากฝากถึงน้องๆเยาวชนน้องๆที่ยังเป็นเด็กที่เขาเพิ่งจะหัดเล่นวอลเลย์บอลเพิ่งจะก้าวเข้ามาเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแล้วอยากจะเดินทางในเส้นทางนี้เพื่อที่จะ พัฒนาตัวเองจนขึ้นมาเล่นในระดับนักเรียนนักศึกษาหรืออยากจะขึ้นมาเล่นอาชีพให้ได้แบบน้องหยกเงี้ยในอนาคตเงี้ยมีอะไรจะพูดกับน้องๆเยาวชนไหม
เอ่อ
อืม
ก็อยากจะบอกน้องๆว่าให้ขยันซ้อมเยอะๆค่ะอย่าเพิ่งท้อเพราะว่า คนเรามันเก่งไม่เท่ากันอาจจะแบบเราอาจจะไม่เก่งเท่าคนอื่นแต่เราอาจจะเก่งเท่าที่ตัวเราทำได้ก็อย่าเพิ่งท้อค่ะ ก็สู้ๆต่อไปค่ะ
อืม อืมอืมอืมก็ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆว่างั้น
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมทุกอย่างก็อยู่ที่การ ฝึกซ้อมแล้วก็อยู่ที่ จังหวะแล้วก็โอกาสในบางครั้งแล้วกันเนาะเออเอออย่างน้องๆที่เป็นเป็นตัวสำรองเงี้ยก็
ใช่ค่ะ
มีอะไรอยากจะแนะนำไหมน้องๆที่รอโอกาสอ่ะอืม
เออน้องๆที่รอโอกาสเออโอกาสเรามีอยู่แล้วค่ะแต่ว่า เวลาที่เราลงไป ที่เราได้มีโอกาสที่ลงแล้วเราต้องทำให้ดีให้โค้ชเห็นอะไรแบบนี้ค่ะเราถึงจะมีโอกาสที่จะได้ยืนหกตัวแรก
อืมอืม อืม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 แต่ถามว่าสำคัญไหมพี่ว่าสำคัญนะเพราะว่า
สำคัญค่ะ
ผู้เล่นสำรองนี่ก็ถ้าไม่มีผู้เล่นสำรองที่ดีเนี่ยผู้เล่นตัวจริงก็ก็คงจะไม่สามารถดีได้มากได้นะเพราะว่าในสนามซ้อมผู้เล่นสำรองมันสำคัญจริงนะ
ใช่ค่ะเหมือนตัวเปลี่ยนเกมเลยค่ะ
อืมอืม อืมอืมบางคนเขาก็มีอาวุธลับที่ที่ลงมาแล้วก็เพื่อเปลี่ยนเกมอย่างที่น้องน้องหยกพูดนั่นแหละโอเคก็ประมาณนี้ขอบคุณมากวันนี้ที่วันนี้มาพูดคุยกันนะครับก็อวยพรแล้วกันอวยพรให้ให้น้องหยกเนี่ยโชคดีนะแล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองแบบคิดอยากจะทำอะไรอยากจะพัฒนาตัวเองด้านไหนอยากจะช่วยต้นสังกัดทั้งมหาลัยทั้งสโมสรที่ตัวเองรับใช้ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จหมดเลยไปถึงเป้าหมายแล้วก็เดี๋ยวปีนี้เจอกันในลีกนะจ๊ะอืม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ฉันก็มีทีมของฉันเหมือนกัน <laughs> ฉันจะโค่นพวกเธอให้ได้ <laughs> เจอเจอกันในลีกนะจ๊ะ
เจอกันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วมีโอกาสหน้าเดี๋ยวเชิญมาพูดคุยกันใหม่นะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แป๊บนึงนะ